สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล นี่หน้าบ้านยายสอนนะคะ FC ดอกไม้สวยมาก ดอกไม้งามอีหลีจ้า สวยจริงๆ นะคะ ดอกหงอนไก่เนาะ สีบานเย็นสวยงามมาก แต่อยู่ในกล้องยายมันเป็นสีแดง <laughs> ที่จริงมันเป็นสีบานเย็นนะ แต่มันอยู่ในกล้องทำไมมันเป็นสีแดงไม่เข้าใจ บ้านน้องสาวบ้านยายสอนนะ โอ้ อยู่ในกล่องเป็นสีแดงเฉยเลย นี่มากินแหนมอยู่บ้านยายเตี้ยนะคะ FC หลานสาว ขายแหนมด้วย พี่น้องมากินนำกัน
เดี๋ยวพี่จะคำนวณเบิ่งว่าเท่าไหร่
แหนมแซ่บๆ นะคะ แม่ค้าก็สวย อยู่บ้านยางเตี้ย ใครอยากกินก็มาเด้อ อยู่บ้านยายเอง
ไส้กรอกจ้า
ไส้กรอกอีสานแซ่บๆ เด้อจ้ะ
อร่อย อร่อย
อร่อย อร่อย มาไม่เคยทันเลย มาทีไรหมดทุกที มาทีไรหมดทุกที มาไม่เคยทัน เพราะว่ามันหมดเร็ว เพราะว่าเขาขายอร่อยนะ มันก็เลยหมดเร็ว วันนี้มาเร็ว ก็เลยได้กิน วันนี้ยังไม่มีคลิปเลยนะ FC วันนี้ มากินไส้กรอกอีสานได้แล้ว เห็นไหม สวยๆ เลย กรอบๆ แซ่บๆ จ้ะ โอเค ขอบคุณค่ะ จ่ายตังค์แล้วนะคะ นี่นะคะ น่ากินบ่จ้ะ แม่ค้าที่บ้านยายก็เยอะอยู่ ทางนู้นก็ขายกับข้าวนะคะ FC อันนี้ไส้กรอกอีสานก็ทำเองนะนี่ ทำเอง มีมะพร้าวด้วย มะพร้าวน้ำหอม เขามีแกงอะไรด้วยเนาะ นี่กับข้าวเยอะแยะเลยนี่
มีหมกหมู มีแกงหน่อไม้ มี
เหรอ
ผัดนกเป็ด
โอ้
แกงจืดพะโล้หนังไก่
เขาไม่ได้ไปหาปลาบ่ เห็นเขาหาปลาอยู่ห้วยอ่ะ เขาไม่มีปลามาขายใช่ไหม
ไม่มีจ้า มีแต่ปลาทอด
อ๋อ มีแต่ปลาทอด อ้าว วันนี้ฝนตกเหรอ อ๋อ ฝนตกอยู่ที่ตลาด ร้านกล้วยทอดหมดแล้ว กล้วยทอดก็จะหมดเร็วนิดนึง เขาก็จะมีหมาล่าด้วยนะ อันนี้ก็จะมีหมาล่า มีลูกชิ้นย่าง แล้วก็มีกับข้าว โอ้ วันนี้มีหลายอย่าง วันนี้ไม่มีขายปลาเหรอ วันนี้ไม่มีใช่ไหม
บ่มีจ้า
อ๋อมีของหวาน อันนี้ก็มีนี่นะคะ FC ไม้ละ5 บาทกับไม้ละ10 บาท มีข้าวโพดด้วย ข้าวโพด
พ่อแม่ของเจ้าของไงก็เลยบ่รู้ไง
แล้ว แล้วเขาขายกี่บาท แล้วคนเขามาซื้อแล้วจะรู้เหรอว่าขายกี่บาท
ตะโกนถามไงตะโกนถาม
โอ้โอ้เวลาคนมาซื้อตะโกนเอา อันนี้คืออะไรนี่
น้องไก่จ้าน้องไก่
ไก่พันธุ์ไก่บ้าน
ไก่บ้าเอ้ยไก่พันธุ์
อ๋อไก่พันธุ์
น้องไก่หัวหมูไอ้ยหน้ากากหมูแกงขี้เหล็ก
อ๋อหน้ากากหมูแกงขี้เหล็ก อ๋อ
น้ำพริก
อ๋อหน้ากากหมูถุงเท่าไหร่นี่
ถุง30 บาท
อ๋อถุง30 บาทเยอะเลยโอ้นี่แม่ค้ามาอีกแล้ว อันนี้แม่ค้าขายอะไรนี่ แม่ค้าขายอะไรอันนี้เจ้านี้กำลังมา
กุ้ยช่ายทอด
โอ้วันนี้แม่ค้าเยอะนะ FC แซ่บๆแม่ค้าเจ้านี้เพิ่งมา
ค่ะ
อันนี้ขายอะไรคะ
ขนมจีบกุ้ยช่ายซาลาเปาจ้า
อ๋อขนมจีบกุ้ยช่ายคัดซาลาเปา เพิ่งมาถึงนะเนี่ย
จ้าเพิ่งมาถึง
แต่ขายมาแล้วนะคะ
เพิ่งมาถึงจะขายมาแล้ว
ขายมาจากที่อื่นแล้ว แต่เพิ่งมาต่อที่นี่ ให้มันหมดตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็หมดเนาะ
ค่ะ
อยู่บ้านยังเตี้ยนะ FC ใครอยากกินก็มาเด้อ บ้านยังเตี้ยมีกับข้าวเยอะแยะ เป็นตลาดเย็นนะคะ ฝั่งนู้นก็มีใกล้ๆบ้านยายแต่ยายไม่ได้ไปกับข้าวเยอะเลยนะคะ ได้ยัง
ยำค่ะยำค่ะ
โอ้ยำกี่บาททำไมเยอะจัง
40ค่ะ
40 บาท อ๋อ ของใครมาขาย
น้ำ
อ๋อเขาขายยำด้วย นี่มีกับข้าวมียำด้วยนะคะ จานละ40 บาท มันเริ่มเลย
ไปด้วย
โอ้ต่อคิวยาวเลยใช่ไหมนี่
2 คิว
2 คิว ยำมาม่า อ๋อ มียำมาม่า แล้วก็มีอะไร อ๋อ แล้วแต่เราจะเลือกใช่ไหม
แต่จะเลือกค่ะอยากกินอะไรเลือกเลยค่ะ
อืม
ไปคิดมาไปคิดเอ้ยปวดดุ้ง
มียำ ทางนี้ก็มีรสลูกชิ้น ทอดลูกชิ้นนึ่ง แล้วแต่ใครจะกินนึ่ง ใครจะกินทอดนะ FC ไม้ละ5 บาท ไม้ละ10 บาทนะคะ ทางนี้ก็มีเคฟโอ้แม่ค้าเคฟมาถึงนี่แล้ว โอ้ไม่ได้ขายฝั่งนู้นแล้วเหรอ มาทางนี้เลยใช่ไหม
ค่ะมาขายฝั่งนี้เลยจอดตรงนี้
ตรงนู้นไม่ไปแล้ว
จ้ะไม่ได้ไปแล้ว
อ๋อมาทางนี้ขายดีกว่า
ตรงนี้คนเยอะคนผ่านไปผ่านมา
ตรงนู้น กว่าจะได้ใช่ไหม อืม
ทางผ่าน
ใช่ มันเป็นทางผ่านขายนี่ดีกว่า FC แม่ค้า บ้านยายสมรด้วยพี่น้องเอง ลูกใครอยากกินอะไรก็มาเด้อนี่อยู่บ้านยังเตี้ยนะคะ FC นี่กับข้าวเยอะแยะเลย ใครอยากกินหยังก็มาเด้อ
ต้องใช้ลาแบบ
อันนี้ศูนย์สาธิตในหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีผักตอนเย็นนะคะ มีผัก มีหลายๆอย่าง โอ้ของกินเพียบ มีถั่วพูด้วย โอ้ นี่ไงผัก มีถั่วพูฝักใหญ่จัง มีผักกันจอม มีปลาทู อันนี้ผัก อันนี้พริก ถุงละ10 บาท เอาไปตำแซ่บๆ ถุงละ10 บาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะไปปนกันกับพริกหยวก อันนี้อุ้ยถั่ว เอาไปผัดคือจะอร่อยฮะ
มัดละ10 มัดละ10
มาละ10เอาไปทำอะไรดีเนาะเอาไปตำบ่ เอาไปตำหรือไปทำอะไรดี
ตั้งกระไดพัดพริกกระได
ตำตอนนี้จะเย็นแล้ว
พัดพริกแกงขึ้นกระได
<laughs> ฮะ
พัดพริกแกง
ผัดใส่หมูเนาะ
จ้ะ
หนูดึงให้ยายหน่อย เอาอันเดียว เอาไปให้น้องสาว เป็นศูนย์สาธิตหมู่บ้านนะ FC ก็มาซื้อผัก ศูนย์สาธิตหมู่บ้านยางเตี้ยนะคะ FC นี่มะเขือเทศเอาไปตำส้มตำเหรอ ว่ามะนาวสวยมากเลย มะนาวสวยมาก สำหรับคลิปนี้แค่นี้กันเด้อจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกแรงนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ มาซื้อของศูนย์สาธิตกับตลาด ตอนเย็นบ้านยางเตี้ยนะคะ FC ใครอยากไปผ่านไปผ่านมาซื้อได้นะคะ สวัสดีค่ะ